สวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับอัปเดตสินค้านะครับตัวนี้จะเป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด มีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับแต่หมายเลขเครื่อง ไม่มีนะครับเหมือนว่าคันนี้ได้เปลี่ยน เสื้อสูบมานะครับ แต่ก็เครื่องดีนะครับ ท้ายมีเสียงหอนนิดหน่อยครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทตัวเปล่านะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเผื่อท่านใดที่สนใจอยากได้ราคาประมาณนี้นะครับติดต่อผมเลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์นะครับหรือคุณลูกค้าต้องการเครื่อง ต้องการคานหน้าหรือต้องการส่วนอื่นคันของคันนี้ผมก็สามารถแยกเป็นอะไหล่ได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์นะครับ สามหกศูนย์แปด ครับโครงหลังคา ฝาไฮดรอลิก คานหน้า หรือจะซื้อยกเครื่องก็ได้นะครับนี่ครับร้านผมตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ ขายเป็นคันก็ขายแยกเป็นอะไรก็แยกครับมีทั้งรถเก่าญี่ปุ่นคูโบต้าบ้านเราอิเซกิบ้านเราและหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อนะครับย้ำเบอร์โทรศัพท์ผมนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์นะครับขอบคุณครับ